สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกเรื่องพิเศษของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอธิรุธครับ
ครับเริ่มต้นรายการนะครับเรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex ก็คือหนังเข้าใหม่ที่จะชวนคุณไปดูกันเนี่ยนะฮะเรื่องแรกครับ
ใช่ครับ
Bad Boy Band ครับเด็กกว่าแล้วไงก็หัวใจมัน I Rock อยู่กำกับโดยตั๊กฉันทนานะครับจากหนาห้านนะครับพบกับการเล่นของสูงของวัยรุ่นฟันน้ำนมฮะที่หัวใจจะเต้นเป็นจังหวะ emo เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับเฉพาะในเครือ Major Cineplex เท่านั้นและอีกหนึ่งเรื่องนะครับ Knight of the Zodiac ครับเซนเซย่ากำเนิดอัศวินจักรราศีนะครับเมื่อเทพีแห่งสงครามครับต้องกลับชาติมาเกิดในร่างของเด็กสาวนะฮะโดยมีเด็กกำพร้าข้างถนนคนหนึ่งชื่อว่าเซย่าเนี่ยค้นพบว่าเป็นตัวเขาเองครับที่ถูกกำหนดชะตาไว้ให้ต้องปกป้องเธอนะครับให้ช่วยโลกใบนี้ไว้แต่ว่าต่อมาเมื่อเขาสามารถเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองได้เพื่อที่จะกลายมาเป็นอัศวินจักรราศีนะครับก็ต้องเตรียมไปพบกับเซนเซย่าในฉบับคนแสดงฮะเข้าฉาย
ใช่ครับ อื้อหือ
11 พฤษภาคมนี้ครับเพราะฉะนั้นอยากดูเรื่องไหนนะครับสามารถเข้าไปดูตัวอย่างนะครับเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex แล้วก็สามารถดูกันได้ที่ www.majorcineplex.com ด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับรายการของเรานะฮะมีเป็นกระเป๋าผ้าครับ
อืม นี่ครับ
ตัวสีแดงใหญ่ๆเลยครับพี่เฮนรี่
นี่มาแล้วมาหลอนอีกครั้งหนึ่ง
Evil Dead Rise นะฮะนี่อยากได้นะครับก็ดูรายการของเราให้จบนะครับวันนี้เรามีมาแจก3รางวัลด้วยกันคุณผู้ชมครับช่วงแรกมาพร้อมแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารในวงการบันเทิงต่างประเทศนะฮะแล้วก็ข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์ติดตามกันเลยในช่วง
อืม สามรางวัลครับ ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
Wow, o sea, fue.
เพิ่งจะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ไปหมาดๆสำหรับนักแสดงสาวสวยอาน่าเดอามาสซึ่งล่าสุดได้ถูกนักข่าวถามว่าเธอจะรับบทเป็น Wonder Woman ในยุคใหม่ของจักรวาล DC ซึ่งดูแลโดยพีเตอร์ ซาฟรานและเจมส์กันหรือไม่ เธอบอกอย่างชัดเจนว่าเธอนั้นรู้สึกว่าแกลกาดอตทำหน้าที่ได้ดีมาก และควรที่จะรับบทนี้ต่อ แม้ว่าทางแกลกาดอตเพิ่งจะไปปรากฏตัวเป็น Diana Prince ในภาคต่อของ Shazam Fury of the Gods แต่อนาคตของ Wonder Woman ก็ไม่แน่นอน หลังจากที่ภาค 3 ของแฟรนไชส์ซึ่งกำกับการแสดงโดย Patty Jenkins ถูกยกเลิกไป โดยทาง Patty นั้นได้ออกถ้อยแถลงว่าฉันไม่เคยเดินออกจากโปรเจกต์นี้ ฉันเปิดใจรับทุกสิ่งที่โปรเจกต์นี้ต้องการ แต่ในความเข้าใจของฉัน โปรเจกต์นี้ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปในเวลานี้ได้ เห็นได้ชัดว่า DC มีการเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องจัดการอยู่ ดังนั้นฉันเข้าใจว่าการตัดสินใจเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากในตอนนี้ ด้านแกลกาดอตเองก็ได้แชร์ข้อความบนโซเชียลมีเดียแสดงถึงความขอบคุณต่อแฟน ๆ ที่ได้รับโอกาสนี้ ก็ยังคงไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวละคร Wonder Woman ซึ่งนำแสดงโดยแกลกาดอตเพราะทางพีเตอร์และเจมส์ยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าแกลกาดอตนั้นจะได้ไปต่อในฐานะ Wonder Woman หรือไม่ แต่ที่แน่ ๆ และออกมาคอนเฟิร์มแล้วอย่างเป็นทางการ ว่าพวกเขาจะสร้างภาพยนตร์เรื่อง Paradise Lost ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาค prequel หรือก่อนเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดของ Wonder Woman บนเกาะเทมิสกิรานั่นเองค่ะ
โอ้โห
อืม
ข่าวเนี่ย
จัดเต็มตลอด
ตลอดแต่ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ รับประกันได้มีเฉพาะรายการเซลลอยนะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเรา เพราะฉะนั้นติดตามกับเราได้ทุกสุดสัปดาห์ครับ
Mommy's with the maggots now.
จากผู้สร้างผลงานความสยองสุดคลาสสิก
Is what happened to Mom. It happened to us.
Don't let it take my babies.
วันนี้
I'm getting this out of here.
ผีอมตะพังงาดวันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น